ธูปเก้าดอก ขอพรขอโชคลาภเด้อครับเจ้าแม่ตะเคียนทอง นี่มาวัดโพสวัดประสิทธิเวชนะครับ มาครับ ตัวแรก พี่น้อง สาธุ
<laughs>
ครับ มาขอพรนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองครับ ขอพรขอโชคลาภ ครับ นี่วันดีครับ มาทำบุญครับก่อน จะได้โชคลาภนะครับ ลาภใหญ่ตามมาพี่น้อง พิฆเนศนะครับ ที่นี่วัด ประสิทธิเวชนะครับ วัดประสิทธิเวชครับ คนมาเยอะครับวันอาทิตย์ นะครับ ครับเข้าวัดนะครับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรพี่น้อง ครับพี่พ่อน้องมาเขาวัดเขาว่าพี่น้องเอ้ยกราบไหว้ขอพร นะครับ เป็นวัดใหญ่วัดดังวัดหนึ่งนะครับ วัดประสิทธิเวชนะครับคลอง15ครับ นะครับกราบไหว้ครับ วันนี้คนเยอะครับเป็นวันหยุดด้วยครับเป็นวันดีนะครับ รูปเหมือนหลวงปู่ทวดนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ครับ รูปเหมือนพระแก้วมรกตนะครับ
สัพพะพุทธา นุภาเวนะ สัพพะธัมมา นุภาเวนะ สัพพะสังฆา
เนี่ย พี่น้องเข้ามา
นุภาเวนะ
ถวายสังฆทานนะครับ
สุริยจันทัง ปะโคจันทา จักสิภุโม จะเทวานัง พุทโธลาภัง ภาวิสติ ทีโกสุโข จะมหาลาภัง สัพพะทุกขัง วินาศสันติ
พิธี ถวายสังฆทานนะครับ บังสกุลเป็นบังสกุลจ่ายนะครับ ทำดีมากนะครับ วันนี้วัดเทพประสิทธิ์ นี่ครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ กราบไหว้บูชา พร ครับพาพี่พน้องมาขอบุญขอพร ขอโชคลาภนะครับ ขอให้พี่น้องทุกคนเด้อหมู่พวกเพื่อนฝูงครับผมทุกท่าน มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับเด้อ มีโชคมีลาภ ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งเด้อครับ ครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ